พริกพอไหมไม่กลัวจะเผ็ดไป กินก่อนออกไปขายของ ลืมนะ มะเขือเทศซื้อตลาดด้วยของเรามีอยู่สามลูก <laughs> เก็บมาเมื่อกี้สดๆเอามาผสมหน่อย จะตำแล้วก็ราดกุ้งไปค่ะทุกคน จะราดกุ้งไป จะเอากุ้งเขาไปขับไปตำในครกเราต้องใส่จะต้องล่นเลยค่ะ กินกันให้ขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียว นี่เนื้อทอดด้วยเนื้อเด็ดเดียวที่ตากเมื่อวานเนี่ย อืม น้ำมะขาม แต่เป็นนิดหน่อยก็เดี๋ยวจะเกิดเปรี้ยวเป็นหีลิงอีก โอ้ยโอ้ยปลาหกเยนางโอ้ยกูนี่หนอมเอ้ย โอ้โหเท ไม่ใส่ปลาปลาดิ ลืมลืม แต่ จานชูความช้อนนิดนึงจะ แอบ น้ำตาลค่ะ ต้องใส่ นางไปเอาน้ำอุ่นมาดิต้องจางน้ำอุ่นนิดนึง ดูพริกซะก่อน ใส่น้ำไปนิดนึงเดี๋ยวน้ำมันจะน้อย ใส่น้ำปลาว้าเราไปนิดนึง น้ำปลาว้าเป็นอะไรยะเนี่ยอะไรยะ จะมาไหมวันนี้ขนส่งมาไหม
มาจ้ะ
ฮะ
มาจ้ะ
มาใช่ไหม มึงไม่มาแล้วมึงโดนกูแล้ววันนี้ ของกูกำลังขึ้นเลย เอาชิมนิดก่อนนะ เปรี้ยวได้นิดนึง ถ้าใส่กุ้งมันต้องเป็น ต้องเป็นมะนาวเยอะหน่อยมันถึงจะเข้ากัน เฮ้ย แตกมั่งไม่แตกมั่ง เนื้อปู พอแล้ว เราตำแค่เอามะละกอไปราดกุ้งเฉยๆ อืม เนี่ยถ้าไม่ต้องราดกุ้งเป็นไงล่ะสีละแสบหลาก ชิมกันนะฮะ อืม ทางนุ่นก็ชิมดูปลาย
เค็มพอดี
ฮะ
เค็ม
เค็มมันจะพอดีแค่นี้ไงก็ต้องทำเค็มนิดหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องไปราดอันนี้ จะใส่เค็มไปเพื่อที่ ต้องราดกุ้งเพราะกุ้งมันมีน้ำอีกไง อืม ข้าวเหนียวมาแล้ว เราไม่มีสีเขียวเลยเนาะ เราน่าจะเอาใบหอมเปรย์มาอันนี้หน่อยนะ เออเอาหอมเปรย์มา สักสี่ห้าใบมันก็คงมาหั่นหั่นใส่ไปมันจะได้ดูมี เดี๋ยวเราจะคลุกอีกทีนึงอยู่แล้วค่ะ หอมเปรย์บ้านเราก็มีเด้ อืม เราจะได้มีอะไรหน่อยนึง ไม่มีสีเขียวเลยมาแล้ว ผู้บ่าวไทยบ้านมาแล้ว เออ สวัสดีลูก แล้วมากินพร้อมกันเลยลูกมา เรียกตาลิเติมเอ้ยแมงวันเอ้ยแมงวันนางไร โอเค ชิมนิดนะ